สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ติ๊กพามาชมบ้านสวนนะคะ ที่อยู่ที่ ตำบลโคกกรวด อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกนะคะ บ้านที่ติ๊กจะพาชมก็คือบ้านหลังนั้นนะคะ ที่มีรถคันสีขาวจอด อันนี้เป็นภาพมุมสูงนะคะ บินโดรนภาพมุมสูงมาฝากนะคะ ก็ ทางนู้นที่เห็นถนนลาดยางก็คือเป็นทางเข้าห่างจากทางเข้าหลักก็เจ็ดร้อยเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้าอยู่ทางทางเข้าบ้านนะมาจากอ่า อ่า อำเภอเมืองนครนายกก็จะเข้าทางวัด เหลาพานะคะค่ะ อันนี้คือบริเวณหน้าบ้านนะ ฝนเพิ่งหยุดไปเมื่อสักครู่นะคะ อากาศก็จะดีประมาณประมาณนี้เลยเนาะอ่าด้านหน้าบ้านก็จะมีบริเวณรอบๆบ้านปลูกเป็นหญ้า อันนี้ก็คือเข้ามาหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็น อ่าห้องโถงนะคะ เป็นห้องโถง อันนี้ห้อง ครัวนะคะ ครัวก็จะมีเคาน์เตอร์ให้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีสองห้องน้ำนะ ค่ะ มีสองห้องน้ำนะคะ ค่ะ วันนี้พี่เจ้าของพาเปิดบ้านเนาะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ขออนุญาตนัดล่วงหน้าหนึ่งวันนะ เดี๋ยวติ๊กจะต้องอ่าแจ้งกับทางเจ้าของเพื่อขอกุญแจมาเปิดชมบ้านนะคะ ก็บ้านหลังนี้นะ เนื้อที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด ตารางวานะคะ ลูกค้าก็มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัวนะคะ ก็มีห้องนั่งเล่นด้วย กว้าง กว้างขวางมากบ้านหลังนี้นะคะ ค่ะ ก็เจ้าของนะคะ ประกาศขายอยู่ที่ราคา สองล้านเก้านะ เป็นราคาเจ้าของนะคะ ไม่มีบวกนะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจ มาดูแล้วชอบนะคะ อยากเป็นเจ้าของจริงๆ ก็ต่อรองกับท่านเจ้าของได้โดยตรงนะคะ ติ๊กเป็นผู้ประสานงานให้นะ อันนี้ห้องโถงโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ สวยมากค่ะ ประมาณนี้นะ เข้าได้สองทางนะ เปิด อ่า เข้าบ้านมาก็เข้าฝั่งด้านหน้า แล้วก็กระจกตรงนี้นะคะ ประตูกระจกตรงนี้นะ ค่ะ วันนี้มีคุณยายมาด้วยนะคะ คุณยายของ อ่า บ้านหลังนี้เนาะ แม่ของพี่เจ้าของบ้านนะ อ่า อันนี้ติ๊กพาขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ ก็จะเป็นพื้นไม้แบบนี้นะ แบบนี้นะ ค่ะ ทั้งหมดมีสามห้องนอน นี่ห้องนอนที่หนึ่งนะคะ ค่ะ ห้องนอนที่หนึ่ง ห้องนอนที่สองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวติ๊กพาชมข้างในห้องนอนที่สองเลยนะคะ ห้องนอนที่สองนี้ก็จะอยู่ฝั่งถนนนะ ก็ไฟก็เป็นไฟแบบนี้นะ แล้วก็ อ่า หน้าต่างสอง สองฝั่งนะ แล้วก็อันนี้เปิดประตูออกไป เอ้ย เปิด ใช่ค่ะ เปิดประตูออกไปทางฝั่งห้องนอนที่หนึ่งนะคะ ค่ะ ออกไประเบียงได้นะคะ ค่ะ อันนี้คือบรรยากาศหน้าบ้านนะ มองจากข้างบนนะคะ ค่ะ ส่วนฝั่งนู้นนะคะ ค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นทางเข้านะ เข้ามาจากวัดเหลาพานะคะ เจ็ดร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า ค่ะ พิกัดที่ดินนะอยู่ที่ตำบลโคกกรวด อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้อยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลนะคะ อยู่ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ เพียง อ่า แปดสิบเก้า กิโลนะ อยู่ใกล้ราวินโฮมที่เป็นคาเฟ่สวยๆนะคะ อ่า เพียงแค่ แปด กิโลเท่านั้นเองนะคะ อ่า ลูกค้าชม อ่า บริเวณภายในบ้านเนาะ อ่า สีภายในบ้านก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ สีชมพูอ่อนๆนะ ค่ะ ก็คือบ้านหลังนี้พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจ อยากเป็นเจ้าของนะคะ ก็มาดูมาชมบ้านกันก่อนเนาะ ก็สามารถยื่นกู้กับธนาคารได้เลยนะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ ก็ลองดูนะคะ ลูกค้า ก็เข้ามาดูถ้าชอบยังไงก็เดี๋ยวติ๊กพาคุยกับพี่เจ้าของบ้านเนาะ เรื่องต่อรองราคาคุยกันได้ค่ะ คุยกับเจ้าของบ้านโดยตรงเลย อ่า อันนี้คือบรรยากาศข้างหลังนะ ก็จะเป็นธรรมชาติแบบนี้ ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อติ๊กได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด สาม นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ